ประเทศไทยก้าวไกลยังมั่นคงได้นักการเมืองซื่อตรงอยู่ที่ปลายปากกา
พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เบอร์สามประธานกลุ่มนครสวรรค์บ้านเรา รวมพลังเข้มแข็ง เดินขอคะแนนเสียงแม่ค้าพ่อขายตลาดต้นตาล หลังสนามกีฬากลางชาวกีฬาอ้าแขนต้อนรับทึ่งในอดีตสนับสนุนกีฬาต้านยาเสพติดจับเด็กติดยามาฝึกมวยสร้างเสาประตูมอบอุปกรณ์ลูกฟุตบอลให้ชุมชนจัดแข่งขันฟุตบอลทุกหัวระแหง สร้างแรงใจให้เด็กเล่นกีฬาดังสนั่นไปทั่วประเทศเมื่อครั้งเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยไปแข่งขันกีฬาซีเกมที่ประเทศมาเลเซีย ได้ตำแหน่งรองชนะเลิศได้เหรียญเงินมาให้พี่น้องชาวไทยได้ชื่นชม
ประชาชนต้องไปเข้าคูหาเลือกคนดีเข้าสภาเพื่อพัฒนาชาติไทย
เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา วันที่ สิบหก ธันวาคม พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เบอร์สามประธานกลุ่มนครสวรรค์บ้านเรา นายวิทูลเจริญชัยฤทธิ์ผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เบอร์สามเขตสี่อำเภอเมืองนครสวรรค์พร้อมด้วยทีมงานผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์อีกหลายเขตร่วมแรงร่วมใจรวมพลังความพร้อมเดินขอคะแนนพบปะประชาชนร้านค้าตลาดนัดต้นตาลหลังสนามกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ แม่ค้าพ่อขายต่างชื่นชมผู้สมัครนายกพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์เบอร์สามขยันขันแข็งเดินหน้าหาเสียงออดอ้อนขอคะแนนฝากด้วยนะตลอดเดือนกว่าที่ผ่านมาเฝ้าติดตามข่าวเห็นความมุ่งมั่นตั้งใจและน่าทึ่งสมเป็นผู้นำยุคใหม่วิสัยทัศน์กว้างไกลเห็นความตั้งใจของพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เบอร์สามนำทีมสจที่มีความเชี่ยวชาญในการทำงาน มองทะลุถึงปัญหาในท้องถิ่นทำการบ้านมาอย่างดีพร้อมเต็มที่ในการทำงานพัฒนาเมืองนครสวรรค์ให้เจริญรุดหน้าอย่างรวดเร็ว บรรยากาศการหาเสียง ตลาดต้นตาล หลังสนามกีฬากลาง ชาวบ้านบางส่วนเป็นคนในวงการกีฬาต่างรู้จักพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เบอร์สามประธานกลุ่มนครสวรรค์บ้านเรา เป็นอย่างดี ต่างยินดีที่มีคนรักกีฬาตัวจริง เสียงจริง มาลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ติดตามผลงานท่านมาตั้งแต่เป็นสารวัตรหนุ่มเมืองปากน้ำโพ ปราบปรามมิจฉาชีพเฉียบขาด จับวัยรุ่นที่ติดยามาบำบัดยาเสพติด ให้ออกกำลังกาย หาครูมวยมาฝึกเพิ่มกลยุทธ์ในเชิงศิลปะมวยไทย ต่อยอดด้วยการสร้างอาชีพ เปิดค่ายมวย ส.จันทพิงค์ ตะเวนแข่งขันสร้างรายได้ให้กับเยาวชนที่ติดยา คืนคนดีให้สังคมด้วยวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล สมัยเป็นผู้กำกับการสามกองปราบปราม ท่านได้ทำโครงการกีฬาต้านยาเสพติด ส่งเสริมให้เยาวชน ประชาชนเล่นฟุตบอล กีฬายอดนิยมอันดับหนึ่งของประเทศ จัดทำเสาประตู มอบอุปกรณ์ ลูกฟุตบอล ชุดแข่งขันให้กับชุมชนต่างๆทั่วนครสวรรค์ พร้อมจัดการแข่งขันให้เยาวชน ประชาชน แข่งฟุตบอล กีฬาต้านยาเสพติดสร้างความคึกคักให้กับกีฬาฟุตบอลเมืองนครสวรรค์ในสมัยนั้น ด้วยความมุ่งมั่นส่งเสริมเยาวชนสู่ความเป็นเลิศห่างไกลยาเสพติด ต่อยอดโดยนำเยาวชนที่มีฝีเท้าที่ดีส่งแข่งขันระดับประเทศในนามสโมสรส.จันทพิงค์จนมีชื่อเสียงโด่งดัง สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้เห็นความจริงใจจึงได้เชิญพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ไปเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย ไปทำการแข่งขันที่ประเทศมาเลเซีย สร้างชื่อเสียงได้ตำแหน่งรองชนะเลิศ รับเหรียญเงินกลับมา คนกีฬาเมืองปากน้ำโพกล่าวว่ายินดีอย่างยิ่งพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์มาลงสมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์คงมีโครงการดีๆให้กับวงการกีฬาเมืองนครสวรรค์ได้คึกคักอีกครั้งหนึ่ง คนกีฬาเมืองนครสวรรค์เชียร์อย่างสุดๆ รับรองไปเลือกเบอร์สามยกทีมแน่นอน
เลือกนายกอบจทำงาน เลือกพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ขอทำทุกสิ่งเพื่อพัฒนาบ้านเรา